มวล m1 ติดกับสปริงที่วางอยู่ในแนวราบแล้วสั่นแบบ Simple Harmonic โดยมีความถี่เป็น 4 เฮิรตซ์ เมื่อนำมวล m2 ครับผูกกับ m1 แล้วติดกับสปริงอันเดิม พบว่าสั่นครบรอบในเวลา 1 วินาที ถามว่า m2 เป็นกี่เท่าของ m1 ข้อนี้นะครับก็อยู่ในส่วนไหนครับ สมการทั่วไป หรือว่ารูปแบบเฉพาะครับให้น้องเลือกก่อน หลับตาจิ้มตอบได้เลยใช่ป่ะว่าข้อนี้เป็นเกี่ยวกับ รูปแบบเฉพาะ เพราะว่าเป็น มวลติดสปริง มวลติดสปริง สปริงมีค่าคงที่ k t เท่ากับอะไรครับ2 พาย รูท m ส่วน k จำไว้เสมอว่าค่าคงที่อยู่ข้างล่าง นะครับ มาทวนกันอีกสักนิด รูปแบบเฉพาะมีกี่ประเภทครับ มี 3 ประเภท คือแกว่งลูกตุ้ม สปริงสั่น แล้วก็แกว่งกรวย ใช่ป่ะ แกว่งลูกตุ้มสูตรว่าอะไรครับ แกว่ง ลูกตุ้ม เราสนใจแต่คาบของมันใช่ป่ะ t เท่ากับ2 พาย รูท L ส่วน g ค่าคงที่อยู่ข้างล่าง ถ้าสายลูกตุ้มยิ่งยาวยิ่งคาบเยอะ นะครับมาดูต่อ แกว่งกรวย แกว่งกรวย t ก็2 พาย รูท L cos เซตาส่วน g โดยเซตาเป็นมุมที่กระทำกับแนวดิ่ง ดังนั้น L cos เซตาคือระยะที่วัดจากแนวดิ่ง นะครับ ถ้าระยะที่วัดจากแนวดิ่งเยอะ แสดงว่ากรวยเนี่ย ยิ่งใช้คาบเยอะในการ กลับมาเป็นแบบ Simple Harmonic นะครับ คาบยิ่งเยอะ ยิ่งเยอะ ต่อไปมาดูการสปริงสั่นนะครับ สปริงสั่นก็อย่างที่พิสูจน์ไปแล้วเมื่อหลายๆข้อที่แล้ว t เท่ากับ2 พาย รูท m ส่วน k ค่าคงที่อยู่ข้างล่าง ถ้ามวลที่ติดกับสปริงยิ่งเยอะ คาบยิ่งเยอะตามนะครับ ข้อนี้เราใช้สูตรสปริงสั่นคือ t เท่ากับ2 พาย รูท m ส่วน k นะครับ ตอนแรกเนี่ยก็มีมวลค่าหนึ่ง แต่ต่อมาเนี่ยเราก็เอามวลมาติดเพิ่มอีกค่าหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวมาดูกัน เขาบอกว่า ตอนแรกเนี่ยมีมวล m1 มวล m1 เนี่ยทำให้เกิดความถี่ 4 เฮิรตซ์ เราก็ต้องมาดูครับว่า 4 เฮิรตซ์คือค่าอะไร 4 เฮิรตซ์คือค่าของความถี่ใช่ป่ะ แต่เราไม่ต้องการความถี่ครับ เพราะว่าในสูตรของเรา t เท่ากับ2 พาย รูท m ส่วน k เราต้องการอะไรครับ เราต้องการคาบใช่ป่ะ ดังนั้นจากความสัมพันธ์ว่า คาบเท่ากับ1ส่วนความถี่ จึงได้ว่าตอนแรกเนี่ยคาบเป็นเท่าไหร่ เป็น1ส่วน4ใช่ป่ะครับ แสดงว่าคาบตอนแรกเนี่ยเป็น1ส่วน4วินาที แล้วก็ต่อมาเนี่ยนำมวล m2 มาผูกติดกับ m1 แสดงว่า root m ตัวเนี้ยเพิ่มขึ้นใช่ป่ะครับ ใช่ป่ะ ถ้า root m ตัวเนี้ยเพิ่มขึ้นแน่นอนว่าคาบก็ต้องเพิ่มขึ้นด้วยใช่ป่ะเรามาดูเงื่อนไข เขาบอกว่าสั่นครบรอบภายในเวลา1วินาที เห็นป่ะครับ1วินาทีนานกว่า1ส่วน4วินาทีแน่นอน แสดงว่าคาบ เนี่ยมันจะเพิ่มถ้าเอามวลไปติดเพิ่ม นะครับ แล้วเขาก็ถามว่า m2 เป็นกี่เท่าของ m1 ดังนั้นเนี่ยเราก็ตั้งสมการได้เลย ตอนแรกเนี่ยจาก t เท่ากับ2 พาย root m ส่วน k ก็จะได้1ส่วน4เท่ากับ2 พาย root m1 ส่วน k นะครับ ตอนหลังสปริงยังเป็นสปริงเดิม ดังนั้นค่า k เป็นค่า k เดิมใช่ป่ะ t ก็เป็น1 1 เท่ากับ2พาย root m แต่ว่า m ตัวเนี้ยมีมวล2ก้อนแล้ว คือมวลก้อนที่1กับมวลก้อนที่2เป็น m1 บวก m2 ส่วนด้วย k ก็ได้สมการตามนี้ครับ การที่เราจะหา m1 ต่อ หา m2 ต่อ m1 ว่าเป็นเท่าไหร่ เราก็ ต้องเอา2สมการนี้มาหารกันใช่ป่ะครับ ก็สมการนี้ตั้งแล้วหารด้วยสมการนี้ไป ก็จะได้1หารด้วย1ส่วน4เท่ากับ2พาย root m1 บวก m2 ส่วนด้วย k ส่วนด้วย root k หารด้วย2พาย root m1 ส่วนด้วย root k จะได้ว่า root k ตัด root k 2พายตัด2พาย1ส่วน4ครับ เด้งขึ้นไป4เป็นส่วนของส่วนเด้งขึ้นเป็นเศษเป็น4 4เท่ากับ root m1 บวก m2 หารด้วย root m1 นะครับ ต้องการอะไรอีก เราต้องการ m2 ต่อ m1 ใช่ป่ะ ก็ยกกำลัง2เพราะมันติด root อยู่ จะได้16เท่ากับ m1 บวก m2 หารด้วย m1 ย้ายขึ้นไปครับ จะได้ 16 m1 เท่ากับ m1 บวก m2 ย้าย m1 ไปอีกฝั่งหนึ่งจะได้ 15 m1 เท่ากับ m2 ดังนั้นถ้าเราจะหา m2 ต่อ m1 ครับ หา m2 ต่อ m1 ก็ย้าย m1 มา m2 ต่อ m1 จึงเป็น 15 ต่อ 1 นะครับ ก็คือคำตอบ ก็จะเห็นได้ว่าข้อนี้นะครับเป็นข้อที่เกี่ยวกับ Simple Harmonic ในรูปแบบเฉพาะ ในรูปแบบของสปริงสั่น สปริงสั่น T เท่ากับ2 พายรูท m ส่วน k จำไว้เสมอค่าคงที่อยู่ข้างล่าง นะครับ มวลเพิ่ม ค่าเพิ่มด้วย นะครับ ก็ตั้งมา2สมการครับ ตั้งมา2สมการแล้วก็ กำจัดค่าที่เป็นอุปสรรคของเราไป อุปสรรคของเราคือเราไม่ต้องการค่า k ใช่ป่ะ พอเราไม่ต้องการค่า k เนี่ย เราก็เอาจับมันมาหารกัน เพื่อกำจัดค่า k นะครับ ก็ตอบ m2 ต่อ m1 นะครับ เป็น 15 ต่อ 1 เป็นคำตอบสุดท้ายนะครับ ดูข้อต่อไป